สวัสดีครับ อัปเดตอากาศประจำวันกันครับพี่น้อง ในรุ่งสางวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับ กราบขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่ส่งข่าวข่าวสภาพอากาศเข้ามาเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ อย่างมากๆเลยครับ สำหรับคลิปอากาศอัปเดตอากาศเมื่อเช้าวานนี้นะฮะ เดิมทีผมก็ ตอนทำคลิปอยู่ก็คลิกไปคลิกมาเอ๊ะอุณหภูมิโดยรวมทำไมเป็นแบบนี้วะไม่สัมพันธ์กับการเคลื่อนแรงของกระแสลมในใจ ก็นึกว่าคอมพิวเตอร์อัปเดตคาดหมายอากาศของตัวเองรวนเสียอีกนะครับพี่น้องแต่พอมามองภาพรวมนะฮะอ่านทั้งหมดทุกข้อความที่พี่น้องให้ความเห็นกันมาอย่างตั้งใจก็ประเมินได้นะครับ ประเมินได้ว่าโปรแกรมโมเดลในเครื่องของผมยังคงโอเคใช้ได้ในการเล่าอากาศให้พี่น้องฟังอยู่ต่อไปนะครับ โดยสภาพอากาศทั่วไปในวันนี้ฮะทั้งประเทศยังคงอยู่ใน เกณฑ์หนาวเย็นนะฮะอย่างต่อเนื่องในขณะที่อีกหลายพื้นที่หลายจังหวัดในเช้าวันนี้จะมีอุณหภูมิลดต่ำนะฮะ ลดต่ำหนาวเย็นลงกว่าเดิมนะฮะกว่าเมื่อวาน ก็มีที่ใดบ้างเราก็ไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ และจากภาพที่พี่น้องเห็นอยู่ตรงหน้าตั้งแต่ต้นคลิปนั้นก็เป็นโมเดล Air Quality นะครับคาดหมายการเกิดฝุ่น pm สองจุดห้า นะฮะ ฝุ่นตัวร้ายเนี่ยครับ ในวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมไปจนถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับอัปเดตทุก สี่ วัน ทุกท่านมองสเกลค่าฝุ่นด้านล่างนะพี่น้องก็จะพบนะว่าเขาเริ่มกลับมาแล้วนะครับกลับมาแล้วสภาวะฝุ่นที่เกินค่ามาตรฐานนะครับ โดยในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับฝนฝุ่นก็จะเริ่มเกิดสะสมขึ้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก่อน เห็นไหมครับพี่น้องมองสัมพันธ์กันกับสเกลด้านล่างมันเป็นสีน้ำตาลนะฮะเกินค่ามาตรฐานขึ้นมานะฮะ ก็ตามลูกศรที่ชี้อยู่เฝ้าระวังในระดับ ห้าสิบ ไมโครกรัมนะฮะขึ้นไปก็คือพื้นที่จังหวัดเชียงรายพะเยาเชียงใหม่ สุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรนะฮะ แล้วก็ถัดไปในวันพรุ่งนี้นะครับพี่น้องกับมันลืนนะฮะสองวันเลยที่เห็นนะครับสามสิบและสามสิบเอ็ดมกราคม ช่วงค่ำคืนพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะฮะฝุ่นก็จะเริ่มกลับมานะครับสะสมแตะในระดับสูงเลยนะครับเจ็ดสิบห้าไมโครกรัมขึ้นไปนะฮะ ตรงไหนครับก็ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะฮะรวมถึงจังหวัดรอบๆก็คือจังหวัดสมุทรสาครสมุทรสงครามนครปฐมนะฮะ โดยยังคงมีระดับห้าสิบไมโครกรัมนะฮะต่ำลงมานิดนึงนะครับพี่น้องอยู่ในพื้นที่ภาคกลางราบลุ่มและก็ ภาคกลางตอนบนนะอย่างพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทอง ชัยนาทนะครับ พระนครศรีอยุธยา นครสวรรค์ และก็ พื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะฮะ ขยับขึ้นไปก็คือพิษณุโลก พิจิตร และกำแพงเพชรนะฮะ และในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ นอกจากกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ยังคงมีค่าฝุ่น เจ็ดสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรขึ้นไปนะฮะ ในขณะที่พื้นที่ภาคกลางและภาคเหนือล่างบริเวณจังหวัดที่ผมกล่าวไปแล้วเมื่อกี้นะครับพี่น้องในวันที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด ในวันที่หนึ่งนั้นยังคงมีค่าฝุ่นในระดับ ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมก็คือพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังกันนั่นก็คือพื้นที่ทางภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานนะฮะ เกินมาตรฐานมาอีกเล็กน้อยในระดับ สามสิบ ไมโครกรัมขึ้นไปนะฮะ ไม่เกิน สี่สิบ ไมโครกรัมตามกรอบสี่เหลี่ยมที่เห็นนั้น พี่น้องเห็นไหมครับ ก็เฝ้าระวังกันนะครับ ใน สี่ วันนี้ และภาพถัดไปก็เป็นแบบจำลองความกดอากาศเท่ากัน หรือความดันเฉลี่ยเหนือระดับน้ำทะเลในวันนี้นะครับพี่น้อง ยี่สิบเก้า มกราคม โดยด้านบนพี่น้องจะเห็นมีการแผ่เสริมลงมาของมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูง โชว์สเต็ปการเคลื่อนไหวด้วยอะไรครับพี่น้องก็เติมเดิมนะฮะก็ด้วยแนวเส้นไอโซบาร์หรือเส้นความกดอากาศเท่ากันนะฮะอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในช่วงสายวันนี้นะครับพี่น้องเส้นทึบเส้นหนาว หนึ่งศูนย์สองศูนย์ เฮกโตปาสคาลเนี่ยครับ หนึ่งพันยี่สิบ ก็ได้ขยับเข้ามาในพื้นที่ของประเทศไทย ซึ่งก็ลงลึกกว่าเมื่อวานเสียอีกนะฮะ เห็นไหมครับ ตรงลูกศรชี้ก็พาดผ่านพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานล่างทั้งหมดนะฮะ โดยในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลปกคลุมด้วยเส้น หนึ่งพันสิบแปด นะครับ และไอโซบาร์เกณฑ์เย็นเริ่มต้นนะฮะ ตั้งแต่ หนึ่งพันสิบสี่ เนี่ยครับ วันนี้ปกคลุมพื้นที่ภาคใต้ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งพื้นที่เลยนะครับ เห็นไหมครับ ตามลูกศรชี้ ก็จึงจะทำให้กระแสลมระดับล่างใกล้ผิวพื้น เก้าร้อยยี่สิบห้า เฮกโตปาสคาลหรือลมมรสุมเนี่ยครับ ในเช้าสายวันนี้ยังคงพัดเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เข้ามาไทยพื้นที่อีสานด้วยกำลังค่อนข้างแรงนะครับ เพราะว่าเส้นไอโซบาร์มันลงลึก แล้วก็พัดปกคลุมในพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ที่เป็นพื้นที่ทางลม ทางลมหลักก็ตามฟอร์มนะครับพี่น้อง ซึ่งก็ตกเที่ยงบ่ายไปกระแสลมมรสุมในวันนี้จะอ่อนลงกำลังลงนะครับ เห็นไหมครับ กลายเป็นระดับปานกลางนะ ตามพื้นสเกล speed ลมที่ออกเป็นสีเขียว นะจากสีเหลืองสีแดงจากสีแดงสีเหลืองแล้วก็มาเป็นสีเขียว นั่นก็คือจุดเริ่มต้นนะฮะ ในบ่ายวันนี้เป็นต้นไปฮะเริ่มต้นที่มาของการกลับมาของฝุ่นละอองนั่นเองครับพี่น้อง โดยในช่วงเช้าสายวันนี้ด้วย speed ของลมมรสุมใกล้ผิวพื้นยังคงค่อนข้างแรงก็จะส่งผลทำให้เกิดลมกระโชกนะครับพี่น้อง ทางตอนบนแต่ก็คือลดน้อยลงนะฮะบริเวณไม่กว้างและมีเพียงบางพื้นที่บางจังหวัดเท่านั้นนะฮะ ในระดับความเร็วลมก็ สี่สิบ ไม่เกิน สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ก็เกิดได้บริเวณพื้นที่อีสานนะฮะตรงคมขวานเห็นไหมครับพี่น้องแล้วภาคตะวันออกนี่ก็มากกว่าเขาหน่อย ก็เกือบเต็มพื้นที่แล้วก็พื้นที่ภาคกลางบางจังหวัดเท่านั้น โดยการกระโชกของทางลมในวันนี้จะยังคงอยู่ในพื้นที่ภาคใต้แบบเต็มๆนะครับพี่น้อง เต็มๆเลยเหตุที่มาช้าเขาเพราะอะไรก็เพราะว่าเส้นความกดสูงเกณฑ์เย็นในระดับ หนึ่งพันสิบสี่ นั่นเองพี่น้องวันนี้มีการไหลลึกเข้าไปนะฮะ แทนก็คือความกดสูงเข้าไปแทนที่ความกดต่ำซึ่งในพื้นที่ภาคใต้ทั้งหมดนะฮะซึ่งภาคใต้นั้นมีมากกว่าเขา ด้วยความต่างระดับของอุณหภูมินะฮะที่มากกว่าทางตอนบนอยู่แล้วนะฮะจึงทำให้เกิดลมกระโชกเป็นบริเวณกว้างในพื้นที่นั่นเองครับ โดยจะมีลมกระโชกในระดับ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปได้นะฮะในหรือในระดับสังกะสีกระพือในบริเวณพื้นที่จังหวัด ชุมพรระนองพังงาสตูลตรังสงขลานะครับ พี่น้องก็เฝ้าระวังกันนะครับสำหรับพี่น้องปากใต้นะฮะ ในขณะที่กระแสลมคู่ขนานที่มีอิทธิพลต่อสภาพอากาศบ้านเรานะครับอย่างกระแสลมระดับบนในวันนี้พี่น้องจะเห็นลมบนนะฮะ ลมบนก็ ทดแทนด้วยอะไรครับก็ลมบนก็ทำงานด้วยคลื่นกระแสลมตะวันตกนะฮะที่ยังคงพัดเป็นคลื่นหลัง หรือเป็นลมฝ่ายเหนือนะฮะขอบขวานะฮะของแอนตี้ไซโคลนผลักพ่นอากาศกดจมแห้งนะฮะแล้วก็มีความเย็น เข้าปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยในทุกภาคเห็นไหมครับพี่น้องตามลูกศรสีเหลืองไปถึงภาคใต้ตอนบนนะฮะ ดังนั้นในวันนี้ครับด้วยการดันลงมาของมวลอากาศและการเคลื่อนไหวของลมคู่ขนานสองระดับก็จะส่งอิทธิพลให้ประเทศไทยของเราในเช้าวันนี้นะครับ จะยังคงมีอากาศหนาวเย็นโดยทั่วไปนะครับพี่น้องซึ่งการลงมา ก็ส่วนหนึ่งก็จากการลงมาของเส้นทึบเส้นหนาวนั่นแหละครับ หนึ่งพันยี่สิบ เฮกโตปาสคาลนะฮะที่ลึกกว่าวันวานก็จะทำให้ พื้นที่ทางภาคเหนือล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้นะฮะ วันนี้ก็จะมีอุณหภูมิลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศานะครับในเช้าวันนี้ครับสำหรับพื้นที่ที่ผมบอกไว้ ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้วันนี้นะครับน่าจะมีฝนลดลงในทุกพื้นที่นะตกได้บางแห่งบางพื้นที่ที่กระแสลมพัดสอบ และปะทะแบบยาวนานจริงๆนะฮะถึงจะยกตัวได้นะครับ ซึ่งแม้ว่าลมมรสุมที่พัดผ่านจะยังคงมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงฮะแต่ด้วยความชื้นที่ยกตัวขึ้นนะฮะ ที่ยกตัวขึ้นในพื้นที่ถูกกดสลายให้ต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะครับจากการเข้าปกคลุมยึดพื้นที่ของมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงนั่นเองครับ และภาพนี้นะครับจากโมเดลคาดการณ์ปริมาณฝนตกนะฮะฝนที่จะตกใน เจ็ดโมงเช้าวันนี้นะครับ ยี่สิบเก้า มกราคมไปจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ สามสิบ มกราคมเป็นไงครับพี่น้อง มองแล้วก็เป็นไปตามฟอร์มนะครับของระบบอากาศและการพัดของกระแสลมที่เราได้ดูทรงกันมาตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ก็จะเห็นแอนิเมชันของกลุ่มเมฆฝนสีฟ้าๆนะครับวิ่งเข้าไปยกตัวในพื้นที่นะฮะ ไปก็ได้เล็กน้อยฮะดูเป็นสีจางๆนะครับพี่น้องซึ่งเป็นแนวรับลมจริงๆนะฮะก็คือลมระดับบนตามลูกศรสีเหลืองและลมมรสุมพัดประสานสามัคคีกันเข้าไปในพื้นที่ ก็พื้นที่แบบนี้ก็อากาศจะยกตัวได้นะฮะตกได้ร้อยละสิบของพื้นที่นะฮะส่วนใหญ่ก็บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงนะครับ โดยการคาดหมายอุณหภูมิ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับพี่น้อง ในภาพถัดไปนี้ก็คือพื้นที่ภาคเหนือนะฮะอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าวันนี้อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุดช่วงบ่าย ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศอยู่ในเกณฑ์หนาวนะครับในตอนเช้าวันนี้อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย สิบเอ็ดถึงสิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดช่วงบ่าย ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส พื้นที่ภาคกลางก็อากาศเย็นในเช้าวันนี้อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศานะครับ องศาเซลเซียสนะครับสูงสุดช่วงบ่าย ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสพื้นที่กทมนะฮะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลต่ำสุดเฉลี่ยเช้านี้ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศาสูงสุดช่วงบ่าย สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ภาคตะวันออกนะครับอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย สิบหกถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส สูงสุดช่วงบ่าย ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ภาคใต้นะครับอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศานะครับพี่น้อง โดยอุณหภูมิเกณฑ์เย็นในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะตอนเช้าวันนี้ สิบแปด นะครับถึง ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส และก็อุณหภูมิสูงสุดช่วงบ่าย ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส สำหรับพื้นที่เพื่อนบ้านนะครับไปดูเพื่อนบ้านบ้างครับสปป.ลาวอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับสำหรับลาวตอนบนนะครับอุณหภูมิ เฉลี่ยต่ำสุด เช้านี้ก็คือ ห้าถึงสิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดช่วงบ่าย สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส แล้วก็ลาวตอนใต้นะครับอากาศอยู่ในเกณฑ์หนาวนะครับในเช้าวันนี้อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย สิบสามถึงสิบห้า องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิสูงสุดช่วงบ่าย ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับ ไปดูคลื่นนะฮะปิดท้ายกันด้วยคลื่นลมในทะเลนะครับพี่น้องฝั่งอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรฮะในขณะที่ฝั่งอ่าวไทยตอนล่างคลื่นก็ยังคงสูงอยู่นะครับ สอง เมตรขึ้นไปนะครับโดยที่อันดามันตอนบนคลื่นสูง หนึ่ง เมตรและอันดามัน อันดามันตอนล่างนะครับคลื่นก็สูง หนึ่ง เมตรเช่นกันสวัสดีครับ